นี่เต็มเลย
ใส่ถุงเท้าก่อน ไหนล่ะ น้ำมันลึกปวดเนาะตามีสวิงเนาะ
สองแต้ม
ผลงานครับผลงาน
ปล่อยข้าวไว้ก่อนดิ
โอ้จ้ะจม
นี่
อีกหนึ่งแต้ม
ตัวนี้พี่จริง
โอ้ตาย
สองดีๆ
คอขาด
เออนี่ก็ตายอ่ะเหยียบ
เอาไปช่วย ไปเลย คอขาดเลย
เห็นแต่หอยนา
หนึ่งแต้ม
ไม่ดีเอาวะ
เห็นตะลังมัน
ไฟไอ้ดอกมือดูดิ
โอ้โห มีดเก่งเลย
ตรงนี้สวิง
มีสวิงเจ็บเลย
ไหนวะน้ำ
ไหน
เดินขึ้นเหรอ
นี่
บอกว่าหลายว่ะ
นี่
ตกนี่ตัวนึง
นี่พ่อ นี่
นี่ขึ้นละ
เรากินพวกเดียวกัน
แมงดา
โอ้ได้หลายอยู่
หน่อยแต่สามน้ำพริกนึง
ชั่วโมงหนึ่งครับคลิปนี้
ไฟมันไม่แจ้งเลย
บอกถึงนึง
ขึ้นหลายใช่ปะ
น้อย
ตาย
น้ำมันขุ่น
ถ้ามีสวิงนี่เจ็บเลยนี่
สอนในได้มันอยู่ในน้ำ
ลุงสิงห์นี่วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับนี่เขาวิ่งเขานี่แล้ววิ่งเขานี่แล้ว เมื่อกี้ครับ มันวิ่งเขานั่นเลย นี่ตารางมันเมื่อกี้ นี่
จะหายไงโลก
มันรุด
หายเลยเมื่อกี้นี่มันไปวะ เมื่อกี้นี่เห็นตาราง